สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆชาว Facebook ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ น้องโดมเดอะสตาร์
ครับผม
เดอะสตาร์8
ใช่ครับ
เดอะสตาร์7ที่ใครได้ที่หนึ่งนะลูก
พี่ตูมตามครับพี่ตูมตามแล้วก็มีน้องนท
อ๋อ น้องโน้ต
เดอะสตาร์เจ็ดใช่
น้องโน้ตใช่แต่น้องโน้ตน้องตุ้มตามได้ที่หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
ครับคือวันนี้มาตัดผมกับช่างโต้งนะคะ
ใช่ครับ
ก็เลยบอกว่าเอ้ยทักทายกันนิดนึงฝากผลงานหน่อยสิผลงาน
ฝากดูแล้วกันครับมีรายการสี่โพธิ์ดำครับทุกวันพุธ สี่ทุ่มครึ่งทางช่องวันนะครับแล้วก็มีเดี๋ยวจะมีละครครับ
ละครเป็นนางเป็นพระเอกเอง
เดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นบทอะไร
อ่า
แต่ว่ารับรองสนุกแน่นอน
แต่อยากให้น้องเป็นพระเอก
ครับผมช่องวันครับผมเปิดดูได้ครับ
ช่องไหนนะลูก ช่องวัน แล้วก็ฝากผลงานเพลงไปเลย
ครับผมมีเพลงครับก็มีเพลงประกอบละครอยู่ตอนนี้ละครเรื่องตะวันจากบูรพาครับชื่อเพลงขอโทษ
รู้ดีว่าไม่ได้พอที่อยู่ในหัวใจ รู้ว่าหัวใจฉันไม่มีค่าเท่าเขา อภัยให้ได้หรือเปล่า กับคนคนนี้ที่มันมีเธอทั้งใจ
เอาเราร้องเหรอคะเราไม่ได้เล่นกับเขา
ใช่ ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแต่ว่าอันนี้เป็นพี่ป้องกับพี่สนเล่น
อ๋อ
แล้วก็เราก็ไปร้อง
ละครเรื่องนี้ไงที่ติดต่อพี่เป็นนางเอกแต่พี่บอกพี่ตัดผมพี่ยุ่งมากพี่ไม่รับ
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวเรื่องหน้ามาชวนใหม่
เรื่องหน้านะโอเคมาชวนใหม่นะคะ
<laughs> ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ